และนี่คือบีบีกันอัดลมพลาสติกค้างสไลด์ได้ในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท กับตัวนี้ K8SE หรือที่คนรู้จักกันในนาม Glock สามสิบสี่ ที ที ไอ ของจอห์นวิกในหนังเรื่องจอห์นวิกสองนั่นเอง รูปทรงและน้ำหนักก็ถือว่ากำลังดี ดีไซน์มาได้สวยงาม จับกระชับพอดีมือ ส่วนลูกสูบก็เป็นพลาสติกสีขาวแบบนี้ ในระดับความแรงจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ในระยะ ห้าถึงสิบ เมตรก็ถือว่าทำได้แม่นทำได้ดี แม่นอย่างกับจับวางเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้ไปครอบครองก็ลองดูในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ กับ Glock สามสิบสี่ ที ที ไอ John Wick K แปด เอส อี ตัวนี้ครับ